สวัสดีค่ะ แกะภาคพิเศษแกะของขวัญจากทางบ้าน อุปกรณ์นะคะก็มีของขวัญจากทางบ้านนะคะ และคัตเตอร์ แกะกันเลยโอ้เยอะนะเนี่ย ขออนุญาตใช้คัตเตอร์นะคะ ดูก่อนว่าใครส่งมาลืมทูพี่ทับทิมสวัสดีหวังว่าของที่หนูซอคงจะชอบนะคะ ของที่หนูให้แหละมั้งเนาะจากน้ำมิมนี่ ชอบมาก ๆ เลยแกะของขวัญแฟนคลับ จึ๊กจึ๊ก อะไรเอ่ย ฮะอุ้ยยูนิคอร์นหรือว่าเปกาซัสนั่นเองนะคะ เพราะว่าเป็นยูนิคอร์นที่มีปีก น่ารักจังเลย ขอบคุณค่ะ โอ้น่ารัก เอาไว้ตรงนี้ก่อนอันนี้อยู่ด้วยกันก่อน อยู่ตรงนี้ ต่อมา อันนี้ก่อนละกัน นี่ยูนิคอร์นอยู่ตรงนี้นะ ตัวนี้ชื่อบลูเบิร์ดแต่เป็นยูนิคอร์นนะ แกะต่อ ส่งอะไรมานะตรึงสติ๊กเหรอ ออกมามีอะไร ตึ๊ดนะ เฮ้ย อันนี้ให้น้องเด็กนะอ้าว <laughs> แต่ทับทิมใส่ก่อนมีอะไรเอ่ย รักพี่ทับทิมกับพี่ปื้ม love love เขียนมาให้ทับทิม VRZO ปื้ม VRZO I love จากน้องใบเฟิร์นค่ะ ขอบคุณค่ะได้รับแล้ว นี่ของน้องเด็กเดี๋ยวเอาไปใส่คอน้องเด็กนะ แต่พี่ทับทิมใส่แขนก่อนอ่ะกอดไว้ ต่อมาอันนี้อะไรก็ไม่รู้ จากขอบฟ้ากรุ๊ป ส่งอะไรมาคะ ขอบฟ้ากรุ๊ปอะไรเนี่ย อุ้ย มีซีดีด้วย เขาบอกว่าคิ้วสวยดูเป็นธรรมชาติตลอดวันแบบสาวเกาหลี โอ้โห ส่งที่เขียนคิ้วมาให้ทับทิม กลัวทับทิมไม่มีคิ้วน่ารักจังเลย เป็นเหมือนมัสคาร่าทาคิ้วจากคลีโออะคะ เดี๋ยวไปใช้แน่นอนไม่ค่อยมีคิ้วอยู่นะเนี่ย ต่อมาจากฟูจิมิไทยนะคะ ส่งอะไรมาให้ทับทิมมาริกานะ ต้องระมัดระวังในการเปิดพัสดุ คัตเตอร์อาจจะบาดมือร้องจาก โอ้ อุ้ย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 อะไรอ่ะทำไมมันพองออกมาได้ด้วย นี่เขามีจดหมายตรงนี้ด้วยนะ เขียนว่าอะไรหรอ นี่พี่ทับทิมรบกวนพี่ทับทิมช่วยรีวิวตุ๊กตาให้หน่อยนะคะ เป็นแบรนด์ของทางร้านที่ผลิตเองชื่อแบรนด์ฟูจิมิ ส่วนชื่อตุ๊กตาชื่อฟูฟูค่ะ อ๋อ เปิดร้านใหม่ น้องแฟนคลับส่งมาให้เพิ่งเปิดร้านใหม่ไหนลองดูซิ ทำตุ๊กตาขายน่ารักจังเลย แกะจัง เอ้ยไม่ใช่แกะจัง แกะเลย เอ้ยน่ารัก นี่ค่ะ เป็นเหมือนจิ้งจอกอ๋อมีหลายขนาด แกะให้หมดเลย มีขนาดเล็ก มีขนาดกลาง โอ้ให้มาเยอะมากเลยค่ะ นี่แบรนด์คนไทยนะเนี่ยใช่ไหม Design in Australia Made in China อ้าว กลิ่นเหมือนจิ้งจอกด้วยนะเนี่ย ไม่รู้ทำยังไง เป็นน่าจะเป็นที่ใส่พวงกุญแจนะคะ น่ารักจัง ตัวใหญ่ เป็นแฟนกับ บูเบิร์ดจุ๊บจุ๊บจุ๊บบูเบิร์ดไม่เหงาแล้ว มีเพื่อนอ่ะ อยู่ด้วยกันก่อน แก๊งตุ๊กตา และอันนี้อะไรเอ่ย กระเป๋าใส่เหรียญได้นะ ตอนเด็กๆทับทิมชอบใส่เหรียญไปโรงเรียนเป็นอย่างนี้ น่ารักค่ะ ห้อยไว้ก่อนนะเอามาดูต่อจาก Propaholic ค่ะ ส่งอะไรมาให้ทับทิมจ๊ะ ส่งอะไรมา เสื้อผ้าแน่ นี่อู้ส่งมาเยอะมากเลยค่ะ และอันนี้ ปุ๊บ นี่ Propaholic อันเดียวกันนะคะ ส่งมาให้เยอะมากเลย ปุ๊บอีกอันหนึ่งแตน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 โอ้โหรองเท้าโอ้ยรองเท้าน่ารัก เข้ากับหน้า ลองใส่สินี่ลองใส่ตึ๊ดตึ๊ดน่ารักจัง ตึง แกะต่อค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีเสื้อนะคะเป็นเขียนว่า Sense and Sensual Transcribe Print Ellie Strike แปลว่าอะไรไม่รู้ น่ารักเนาะเดี๋ยวเอาไว้ทับทิมใส่นะ นี่อะไรเอ่ยจ้า ชุดกระโปรงยีนค่ะ จ้า ต่อมา โอ้เสื้อน่ารักค่ะ สีชมพูชอบโอ้ส่งมาเยอะมากๆอะแกะยังเหนื่อยเลยอะนี่กระโปรงกระโปรงใช่กระโปรงเอาไว้ใส่ด้วยกันได้ น่ารักจัง ชึดชึดตึงโอ้ยเสื้อน่ารัก ออกแนวแบบว่าสปอร์ตนิดหน่อยน่ารักมากเลย ต่อมากางเกงขาสั้น ใส่ออกมาก็น่าจะเป็นอย่างนี้นะ จะไปไหนจ๊ะ ให้พี่ไปส่งไหมจ๊ะน้อง นี่ใส่กับตัวนี้ก็น่าจะได้นะเนี่ย เข้าชุดกันเลยอ่ะร้านนี้น่ารักจัง ตัวสุดท้ายแล้วนะคะ จาก Propaholic ส่งมาให้เทรนโอ้ชุดกระโปรงยีน มีดาวด้วย น่ารักจัง อ๋อเป็นชุดกางเกงนะคะ เป็นชุดกางเกงยีน เอาไว้ใส่ให้ดูนะ มีรองเท้าด้วย อ่ะต่อมาจากคุณบุญยิสาพันธ์พิกุลนะคะ เชียงใหม่เนี่ยโอ้โห ส่งมาไกลจัง มาจากเชียงใหม่ นี่ โอ้เขียนว่า I love Ruby ด้วยนะเนี่ย ส่งอะไรมาจ๊ะ Homemade Taste Selection Check out on ฝีมือหนูเอง ปากวาดยากมากโถ <laughs> วาดทับทิมนะคะนี่ มีจดหมายน้อยมาให้ด้วย มีวาดรูปให้ น้องบอกว่า Happy New Year เฮ้ย นี่เดือนอะไรแล้วเนี่ย พฤษภาแล้วนะ แต่ไม่เป็นไร Happy New Year ย้อนหลังใช่ไหม And a Happy New Year ฮะแฮมเบอร์เกอร์ อะไรอ่ะ อ๋อ นี่ไง ขนมจากญี่ปุ่นที่เอาไว้ให้ทำอ่ะ แต่วันนี้อาจจะไม่มีเวลาเดี๋ยววันหลังมาทำให้ดูเนาะต่อมาอันนี้อะไรเอ่ย กล่องสุดท้ายแล้วของวันนี้ไอวี่ยัมมี่คืออะไร นี่จ้า ทุเรียนทอดชัวร์โอ้โห ของโปรดเลยอ่ะ อันนี้ต้องทุเรียนทอดจันทบุรีป่ะเนี่ย จันทบุรีจริงด้วย <laughs> บ้านเกิดทับทิมเองนะคะ ทุเรียนทอดอร่อย ขอบคุณค่ะ ส่งมาให้เยอะมากเลย ลองแกะกินก่อน ไม่ได้กินนานมาก ชืดหอม กรอบ ทุเรียนทอดกินแล้วไม่อ้วนมั้ง ไม่รู้อ่ะ อร่อยอ่ะ อร่อยมากเลยขอบคุณนะคะ ส่งมาอีกนะคะ ต่อมาอันนี้อะไรเอ่ย เจ็ตเซตแบนค่ะ เจ็ตเซตแบน เจ็ตเซตแบนส่งอะไรมาจ๊ะ จ้าเสื้อผ้าอุ้ยเซ็กซี่จังดูตึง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 เป็นเสื้อ crop ใส่กับอะไร ทับทิมชอบเสื้อผ้าสีขาว เป็นกางเกงยีนนะคะ จากเจ็ตเซตแบนเหรอ เท่จังแล้วก็เป็นอันนี้ชุดเข้ากัน จึง เดี๋ยวไว้ใส่แล้วมาให้ชม ต่อมายังไม่หมดจาก inthestyle.ss นะคะ จังหวัดกทม ส่งอะไรมาเอ่ย โอ้พี่ทับทิมเขาส่งกระโปรงมาให้นะ ชอบไหมเนาะพี่ทับทิมใส่กระโปรงเขาด้วยนะ อยากให้พี่พิมรีวิวจุงเบอร์ไม่รู้จะได้เปล่า ขายใน IG in the style SS เขาชอบพี่ทับทิมมากเลยรอยสักพี่สวยมากรักนะคะ I love ทับทิมไหนดูกระโปรงกี้โอ้สไตล์มากเลยอ่ะแบบว่าโบฮีเมียนนะจังเลยเดี๋ยวเอาไว้เขาใส่นะ ขอบคุณค่ะ ต่อมากายาสิทธิ์นี่ค่ะ ส่งมา2อัน แกะเลยละกันนะเป็นแบรนด์เสื้อผ้า ส่งอะไรมาเอ่ยอู้ จ้านี่ว้าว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 น่ารักจังม้าลายมีเขาเหมือนอันนี้เลยอ่ะ นี่ดูให้ดูลาย สวยนะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่ง อ้ายน่ารักเอออันนี้น่ารัก นี่ค่ะ เป็นเสื้อกล้ามหรือเปล่า เสื้อแขนกุดเหมาะกับ summer เลยเนาะ ครบแล้วค่ะ ของขวัญที่ส่งมาจากทางบ้านตลอดอาทิตย์นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ เอาไปใส่นะ เดี๋ยวไปกินด้วย ยอด กด subscribe กันด้วยนะคะ ข้างบนเลย นี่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 กดเลยกดเลย กดยัง ยังยังยังอย่ามาเนียนกดเลยกดเลย ยังไม่กดอีก กดสิอยู่ข้างบนเนี่ย สำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูตอนอื่นนะคะ ก็สามารถกดดู EP 1 2 3 ได้เลยข้างล่างนี้ ดูให้ครบนะคะ เอายังยังยังไม่กด subscribe อีก กดเร็ว อุตส่าห์ทำมาให้กดเนี่ย ดูตอนอื่นๆด้วยนะ กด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 